Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีต ปัจจุบันอนาคต พร้อมกับสรุปให้ในช่วงท้ายของคลิปนะคะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ด้วยนะคะ โอเค ในส่วนแรกนี้ก็จะเปิดไพ่ในอดีตก่อนเลยนะคะ ว่าอดีตที่ผ่านมาความรักของชาวราศีกุมภ์นั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกุมในอดีต นะคะ The Sun สามดาบ King of Cup King of Pentacles และก็ตามมาด้วยไพ่หนึ่งดาบนั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยสำหรับไพ่ The Sun นะคะ เป็นไพ่ที่มีความหมายดีมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะคะ ชาวราศีกุมหลายคนเลยในอดีตที่ผ่านมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคนรักของชาวราศีกุมก็ได้ที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ หรืออาจจะมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตา หรือเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีซิกเซนส์ดีมากๆนะ โดยเฉพาะชาวราศีกุม นะคะ ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ถ้าคุณคิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณนี้ นะคะ เหมือนมีลางสังหรณ์คอยบอกคุณนะคะ การที่คุณจะคบหาดูใจกับใครก็ตาม และนะคะในอดีตที่ผ่านมานะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณนั้นเป็นคนที่ชอบดูดวงมากนะ เป็นสายมูตัวจริงเลยก็ว่าได้สำหรับชาวราศีกุมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ชอบดูดวงและแถมมีความสามารถพิเศษในการทำนายดวงนะคะ เพราะว่ามีลางสังหรณ์ซิกเซนส์ที่แม่นยำมากๆ ก็คือชาวราศีกุมนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะที่ผ่านมานั้นอาจารย์รู้สึกว่าเวลาที่คุณมีความรักนะ คุณจะเป็นคนที่ขี้อ้อนนะคะทำตัวเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสนุกสนาน เวลาอยู่กับแฟนจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ นี่ก็คือไพ่ The Star นั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามดาบ ไพ่สามดาบใบนี้นะคะจริงๆแล้วก็คือเกี่ยวกับรักสามเศร้าเราสองสามคนนั่นแหละนะคะ ในชีวิตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมอาจจะเคยเจ็บช้ำน้ำใจของการที่คุณอาจจะเคยเป็นมือที่3ของความรักของใครหรือเข้าไปเป็นมือที่3ของความรักของใครโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรืออาจจะรู้ตัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมันเป็นแบบนี้สักพักหนึ่งแล้วนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุม นะคะบางคนก็พยายามที่จะออกมาหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือมีใครคนใดคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางความรักระหว่างความรักของคุณกับคนรักของคุณก็ได้เช่นเดียวกันมันก็เป็นความรักสามเศร้าเราสองสามคนเหมือนกันนะคะ ต่อมานะเป็น King of Cups สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะอาจารย์รู้สึกว่าผู้หญิงชาวราศีกุมนะคะมีโอกาสนะคะหรือเคยคบกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณแถมผู้ชายคนนี้นะเขาเรียกว่าอะไรเขาทุ่มเทเขามีความรักความหวังดีให้กับคุณนะไพ่ถ้วยคือความรู้สึกนะคะคือความรักจริงๆนะคะมีความอ่อนไหวอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีนะคะแล้วก็เขาจะแคร์ความรู้สึกของผู้หญิงชาวราศีกุมมากๆสำหรับผู้ชายคนนี้ด้วยนะคะเขาให้ความสำคัญกับการที่สรรหาของอร่อยอร่อยดีๆนั่นนี่นู่นนั่นมาให้คุณนะคะบางทีเขาก็ทำอาหารอร่อยอร่อยให้คุณทานเหมือน service คุณเหมือนคอยดูแลเอาใจใส่นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับผู้หญิงชาวราศีกุมนั่นเองนะคะต่อมาด้วยผู้ชายชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงชีวิตหนึ่งในอดีตของคุณหลายครั้งเลยเวลาที่คุณมีความรักนะคุณก็มักที่จะรักด้วยความรู้สึกแล้วก็ทุ่มเท นะคะก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักนี่ก็คือความรู้สึกของผู้ชายชาวราศีกุมนะคะเหมือนคุณเป็นคนที่ รู้จักความรักแล้วก็เรียนรู้ความรักว่าอยากจะมีความรักดีๆและก็จากการที่เริ่มต้นจากตัวคุณก็คือให้ความรักดีๆกับคนอื่นและความรักนั้นจะกลับมานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Pentacles สำหรับไพ่ใบนี้คือดีนะในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะแต่อาจารย์อยากจะอ่านในเรื่องของความรักว่าผู้หญิงชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมา ต้องมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นเคยคบกับคนที่ มีอายุมากกว่าคุณหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะและผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเขาเองหรืออาจจะมีหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะแล้วอาจจะทำงานในรูปแบบของทำงานแบงค์ทำงานสินเชื่อแลกเปลี่ยนเงินตราหรืออะไรอย่างนี้หรือเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายที่ดินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือ บอกคร่าวๆนะคะแต่เขาเป็นคนที่พ่อบุญทุ่มมากๆใจดีสปอร์ตนะคะสำหรับผู้ชายคนนี้ถือว่าผู้หญิงชาวราศีกุมได้เจอกับผู้ชายคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากแล้วนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีกุมนะ ผู้ชายชาวราศีกุมนะคะในช่วงชีวิตหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาคุณ เขาเรียกว่าทำงานหาเงินและก็อยากจะเห็นตัวเองนั้นมีความมั่นคงในชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะหลังจากที่คุณมีความมั่นคงพอจะมีเงินเก็บนั่นนี่นู่นนั่นนะคะหรือพอที่จะสบายแล้วคุณนั้นเป็นคนที่ใจกว้างนะคะเวลามีแฟนหรือว่ามีคนรักนะคะคุณก็อยากดูแลเอาใจใส่หรือ service เธอให้ดีที่สุดนะคะอาจจะเป็นสปอร์ตใจดีด้วยได้เช่นเดียวกันสำหรับผู้ชายชาวราศีกุมนั่นเองนะคะราศีกุมโดยพื้นฐานแล้วจะเป็นคนที่รักครอบครัวรักคนที่คุณรักนะคะทำเพื่อคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็คือสัญลักษณ์ของชาวราศีกุมนะ ต่อมานะคะ Eight of Swords สำหรับไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีกุมเนาะ หลายครั้งเลยนะคะที่คุณมีจุดยืนเป็นของตัวเองและเป็นคนที่เด็ดขาดและก็มั่นคงมากๆนะคะอาจารย์จะบอกว่าชาวราศีกุมทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่อนข้างที่จะเด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆในการตัดสินใจการตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกับใครหรือตัดสินใจที่จะแต่งงานกับใคร คุณนะคะ ต้อง make sure หรือว่าต้องมั่นใจจริงๆเท่านั้นแล้วคุณถึงจะตอบตกลงแล้วก็แต่งงานและก็อาจจะตกลงเป็นแฟนนั่นนี่นู่นนั่นนะคะคือ เขาต้องทำให้คุณรู้สึกมีความมั่นใจแล้วก็มีความมั่นคงก่อนนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคนรักทำให้คุณรู้สึกมั่นใจและมั่นคงแล้วคุณจะยืนหยัด และก็เชื่อ ในความรักครั้งนี้มากๆนะคะเป็นคนที่บูชาในเรื่องของความรักในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะคุณเป็นคนที่ทำเพื่อคนรักได้เป็นอย่างดีนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะอุปสรรคเล็กน้อยแค่ไหนคุณไม่เคยกลัวไม่เคยหวาดหวั่นเลยนะคะค่อนข้างที่จะนักเลงเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอยู่พอสมควรนะคะสำหรับชาวราศีกุมเนาะ โอเคในอดีตนะคะชาวราศีกุมส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินนะคะ ต่อมาในปัจจุบันนะคะขอดูไพ่นะว่าในปัจจุบันของชาวราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ2ถ้วยนะคะ The Star 6ถ้วย 3ถ้วยและต่อมาด้วย3เหรียญนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยไพ่ใบแรกก็คือไพ่2ถ้วยไพ่ใบนี้มีความหมายที่ดีนะสำหรับคนที่ กำลังคบหาดูใจกับใครหรือกำลังจะคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะรู้สึกว่า ในช่วงปัจจุบันนี้จะมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเขามีนิสัย นะคะหรืออาจจะมีไลฟ์สไตล์นะคะคล้ายๆกับชาวราศีกุมทำให้คุณสองคนนั้นเข้ากันได้ดีหรือถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแล้วเขาเข้ามาหนุนดวงแล้วก็ทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้ เขาเรียกว่าทำให้คุณมีความสุขขึ้นไม่ได้ทำให้คุณนั้นรู้สึกแย่หรือว่าเศร้าซึมกับตัวเองนะคะนี่ก็คือสัญญาณของรักแท้นั่นเองนะคะรักแท้คือความเข้าใจนะคะคือเหมือนเป็นคู่ partner กันนะคะเหมือนเป็นคู่ที่ลงตัวกันมากๆนะคะในช่วงปัจจุบันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนคนนี้นะคะหรือบางคนอาจจะได้พบเจอหรือได้เจอหรือคบหาดูใจกันแล้วในช่วงปัจจุบันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับไพ่ความรักของชาวราศีกุมนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือไพ่ใบนี้นะคะมีความหมายที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะในความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นสบายสบายกับในเรื่องของความรักแล้วก็อยากจะคบหาดูใจกับใครก็ตามที่เป็นความสบายใจให้กับคุณ ส่วนมากและชาวราศีกุมจะเลือกคบกับใครก็ตามที่เป็นความสบายใจที่เป็นความอบอุ่นใจและก็เป็นที่พึ่งพาทางจิตใจให้กับคุณได้คุณจะสบายใจที่จะคบหากับคนคนนั้นได้เป็นเวลานาน นะคะคุณต้องการแค่นี้เองจากในความรักนะคะแล้วอาจารย์รู้สึกว่าความรักบางทีนะคะ อาจจะมีคนสองคนเข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวกันทำให้คุณนั้นจะต้องมีการเลือกหรือว่าจะต้องมีการรักษาน้ำใจกันเอาไว้นะคะบางทีคุณรับรัก ใครสักคนหนึ่งก็พอที่จะรักษาน้ำใจเขานะคะก็เพราะว่าเขาดีก็เพราะว่าดูแลเอาใจใส่คุณดีเขารักคุณหรืออะไรประมาณนี้กลัวเขาจะเสียน้ำใจเพราะว่าคุณเป็นคนที่รักษาน้ำใจคนมากๆแล้วก็เป็นคนที่ขี้เกรงใจระดับหนึ่งเนาะ ต่อมานะคะก็เป็นไพ่6ถ้วยไพ่ใบนี้เป็นรักต่างวัยนะคะมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองหรือน้อยกว่าตัวเองมากๆไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าช่องว่างของอายุหรืออายุห่างกันเท่าไหร่ไม่ได้เป็นอุปสรรคของความรักของคุณทั้งสองคนเลยนะคะยิ่งมีความแน่นแฟ้นมากกว่าเดิมยิ่งขึ้น นะคะบางทีอาจจะอยู่ไกลกันนะคะอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่คุณสองคนก็ยังไปมาหาสู่หรือมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่บ่อยๆนะคะก็เป็นความรักที่แบบ อบอุ่นในหัวใจจากที่อาจารย์เห็นในภาพในไพ่ใบนี้ นะคะ บางคนอาจจะรู้จักกันมาสักระยะเวลาหนึ่งในฐานะของพี่น้องในฐานะของรุ่นพี่ในฐานะของรุ่นเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นความผูกพันสะสมมาจนเกิดเป็นความรัก นะคะก็ได้เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะอายุห่างกันหรืออะไรก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค เนาะต่อมานะคะเป็นไพ่สามถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะชาวราศีกุมในช่วงปัจจุบันนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะไปพบปะเพื่อนฝูงนะคะจะได้เจอกับเพื่อนเก่าๆนะคะได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์นั่นนี่นู่นนั่นนะคะ แล้วมีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าหรือแฟนเก่าของชาวราศีกุมนั้นจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เหมือนว่าแฟนเก่านะคะยังคิดถึงชาวราศีกุมอยู่นะ แล้วก็ยังหาช่องทางว่ายังอยากจะมีกันและกันอยู่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเขากลับเข้ามาแล้วเนี่ยคุณจะอ้าแขนรอรับเขาไหมหรืออาจจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะคือนี่ก็คือเสน่ห์ของชาวราศีกุมคือเป็นคนที่รักครอบครัวและเป็นคนที่ทำเพื่อคนอื่นได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะนะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีกุมนะคะบอกให้รู้ว่าการทำงานหลายๆครั้งนะคะคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งขยันขันแข็งทำงานบางคนนี่ก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะจนไม่มีเวลาที่จะไปขนขวายหาความรักนะคะบางทีความรักอาจจะเกิดขึ้นจากกลุ่มเพื่อนจากกลุ่มสายงานเดียวกันจากกลุ่มคนที่ทำงานบริษัทเดียวกันนะคะสถาบันเดียวกันนั่นนี่นู่นนั่นหรือเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันนะบางคนอาจจะมีกรณีของการแอบรักเพื่อนแอบรักเพื่อนสนิทก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า วันๆหรือบางทีนะอาจจะไม่ได้ไปอะไร ข้างนอกหรือว่าไม่ได้ไปใช้ชีวิตข้างนอกกับคนภายนอกมากมายนักนะคะจึงเกิดเป็นความรักแบบใกล้ชิดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะสำหรับไพ่ใบนี้สำหรับคนที่แบบอาจจะไม่มีเวลาไปขวนขวาย หาคนรักหรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกุมนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำราศีกุมนะคะราศีธาตุดินด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในเดือนตุลาคมนะคะของชาวราศีกุมนะ ว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ The Chariot 8 เหรียญ 10 เหรียญ 4 เหรียญ และก็ต่อมาด้วย 7 ดาบนะคะ โอเคไพ่เหรียญนี้ค่อนข้างเยอะนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยยังไงก็มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกนะคะไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีกุมที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้ คือไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่า ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ นะคะ อาจจะไปเยี่ยมเยียนแฟนนะคะไปเยี่ยมเยียนคนรักสามีภรรยาที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนหรืออาจจะเป็นการไปเจอ ตัวกันครั้งแรกนั่นนี่นู่นนั่นก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็บางคนอาจจะมีการรอวีซ่าหรือ approve วีซ่าอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้หรือตรงกันข้ามเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณที่ประเทศของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะอาจารย์รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะนะ ต่อมานะคะจะเป็นไพ่8เหรียญนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้นะคือความขยันขันแข็งของชาวราศีกุมมีอยู่แล้วนะแล้วก็มี passion ในการทำงานของคุณดีอยู่แล้วนะคะคุณโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานการเห็นตัวเองนั้นมีความมั่นคงมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะในเรื่องของความรักนั้นมันก็จะตามมาเองนะคะคุณคิดแบบนี้จริงๆนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ คุณมีงานมากกว่า1งานนะสำหรับชาวราศีกุมอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วอาจจะมีงานอดิเรกหรืองานนอกเวลาหรืองานออนไลน์อะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นคนขยัน มากๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะหรือ นะคะคุณนะคะได้แฟนหรือว่าคนรักที่เอาการเอางานเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานดีมากบางทีเขาอาจจะทำงานเหนื่อยแล้วก็หนักมากจนเกินไปยังไงคุณก็คอยเป็นกำลังใจนะคะดูแลเอาใจใส่เขาอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขาอยากจะสร้างความมั่นคงสร้างฐานะให้กับตัวเองแล้วก็อยากให้คุณสบายด้วยในอนาคตอันใกล้นะคะคือในอนาคตมีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะคะคือชาวราศีกุมโชคดีมากๆนะคะที่ได้แฟนแบบนี้เนาะ หรือบางคนชาวราศีกุมจะได้แฟนที่เป็นบุคลิกแบบนี้อย่างที่อาจารย์กล่าวมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือเขาพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะของตัวเองบางคนพยายามเก็บเงินที่จะไปสู่ขอไปแต่งงานคู่ของตัวเองก็มีเช่นเดียวกันเนาะต่อมานะคะเป็นไพ่10เหรียญ ไพ่ใบนี้นะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะที่เกี่ยวกับการเงินของชาวราศีกุมอาจจะได้รับมรดกเป็นที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์นะคะนั่นก็คือเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือเงินทองไปนะคะแต่ในเรื่องของความรักนั้นอาจารย์รู้สึกว่า จะมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนั้นมาพูดคุยตกลงกันหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการไปสู่ขอนะคะอีกฝ่ายหนึ่งให้นะคะ เป็นความรักที่แบบว่าอยากจะลงหลักปักฐานแล้วนะคะนะก็มีเช่นเดียวกันบางคนอาจจะไปสู่ขอไว้บางคนอาจจะมีการมั่นหมายกันไว้ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินก็ไม่ต้องพูดถึงนะชาวราศีกุมนะเป็นคนที่ขยันขันแข็งแล้วก็พอที่จะมีเงินเก็บอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบนี้ชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ และก็ไม่ได้คุยไม่ได้คบอยู่แต่คนคนเดียวนะคะกักแล้วก็คุยอยู่กับหลายคนมากอาจจะคบกับคุณอยู่แล้วแล้วก็ไปกักกับคนอื่นไว้เป็นฐานะคนคุยเป็นฐานะเพื่อนเป็นฐานะพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะแต่ว่าก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปจากชีวิตแล้วก็ไม่ยอมที่จะเลือกใคร นะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการกักความสัมพันธ์นะบางทีนะอาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วก็ยังตามหึงตามหวง นะคะมีแฟนใหม่ไปแล้วก็ยังตามหึงตามหวงเขาเรียกว่าเป็นอาการของคนที่หวงก้างนั่นเองนะคะ และ ชาวราศีกุมอาจารย์ขอพูดนิดหนึ่งนะ ในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่หวงของมากๆของสิ่งไหนที่เป็นของคุณแล้วใครไปหยิบจับหรือไปเอาอะไรของคุณเนี่ยโดยที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเนี่ยคุณจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมากๆนะโดยเฉพาะเดือน ตุลาคมนี้นะคะถ้าใครเข้ามาส่องนะคะแฟนที่เป็นชาวราศีกุมนะคะถ้าคุณจะหยิบหรือจะเอาอะไรทรัพย์สิน ของชาวราศีกุมเนี่ยคุณต้องบอกเขาก่อน นะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะหวงของมากๆนะคะในช่วงนี้ด้วย นะคะ โอเคต่อมานะคะเป็นไพ่7ดาบสำหรับไพ่ใบนี้ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนะคะคุณทำอะไร คุณทำงานนะคะในเรื่องของความรักคุณก็น่าอิจฉานะคะจึงมีคนคอยอิจฉาคอยใส่ร้ายชาวราศีกุมอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะมันก็เป็นธรรมดาแหละนะคะคนที่ทำอะไรก็ดูเก่งดูดีไปหมดนะคะมันก็ต้องมีคนอิจฉาเป็นเรื่องธรรมดานะคะอันนี้คุณก็ต้องเข้าใจด้วยนะเราควรที่จะภูมิใจในตัวเองซะมากกว่านะคะที่เราทำได้แล้วก็คนอื่นอิจฉาเราขนาดนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจที่คนอิจฉาคนคอยใส่ร้ายนั่นนี่นู่นนั่นนะคะมารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะ แค่นี้ทำให้คุณสบายใจนะคะสำหรับคำคมนี้เนาะและในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะชาวราศีกุมขอให้ระมัดระวังนิดนึงของการที่จะคบหาดูใจกับใครก็ตามไม่ว่าจะในฐานะเพื่อนในฐานะคนรักในฐานะแฟนนะคะ ต่อหน้าเขาอาจจะดีพูดดีพูดจาดีนั่นนี่นู่นนั่นออกับคุณไปหมดแต่ลับหลังเขาจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลมากๆนะคะคนคนนี้จับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะคะต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่างอันนี้คุณต้องระวังเป็นพิเศษนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีกุมก็แล้วกันนะคะ นะแล้วก็ระวังในเรื่องของการโดนขโมยผลงานการที่โดนแย่งของรักของหวงด้วยก็แล้วกันนะคะโอเคนี่คือไพ่ในเดือนตุลาคมของชาวราศีกุมนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎราศีธาตุดินนะคะแล้วก็ราศีธาตุลมด้วย ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะให้กับชาวราศีกุมนะคะ The Moon Eight of Pentacles และก็ต่อมาด้วย Page of Wands สำหรับไพ่ The Moon นะคะความหมายก็รู้อยู่แล้วมันเป็นความที่มีเงามืด อีกด้านมีแสงสว่างอีกด้านก็มีเงามืดรู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีความลับต่อคนรักของตัวเองหรืออาจจะไม่กล้าเปิดเผยความจริงหรือไม่กล้าบอกความจริงอะไรทั้งหมดกับคนที่คุณรักเต็มร้อยนะคะกลัวจะเสียใจกลัวจะเสียความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ นะคะนะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่ซ่อนเร้นในเรื่องของความจริงนะคะและบางคู่นะคะที่มีการคบหาดูใจกันเขาไม่กล้าเปิดตัวคุณกับแฟน เขาไม่กล้าเปิดตัวคุณในฐานะแฟนนะคะกับคนรอบข้างเนี่ยขอให้คุณนั้นสันนิษฐานได้เลยนะคะว่าคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาก็ได้เขาอาจจะมีตัวจริงหรือหลายคนในชีวิตของเขาก็ได้จึงไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้ นะคะนะอันนี้ก็เป็นค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่ toxic อยู่พอสมควร และในความรักในช่วงเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีกุมภ์นะคะ รู้สึกว่ามีความเครียดสะสมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความเครียดในเรื่องของการที่อาจจะคิดมาก นะคะวิตกกังวลนิดนึงนะคะในเรื่องของความรักนะคะก็ทำจิตใจให้สบายๆนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตก็ได้นะถ้าเศร้าแล้วก็เครียดมากๆก็อาจจะไม่ดีนะคะ Eight of Pentacles นะคะไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญที่บอกให้รู้ว่าเป็นของขวัญที่ถูกใจหรืออาจจะได้รับเงินมาสักก้อนหนึ่งจากคนที่คุณรักหรือได้เงินมาสักก้อนหนึ่งจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะของชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะอาจจะได้เป็นของขวัญที่ถูกใจจากคนรักเป็นเพชรก็เพชรแท้เป็นทองก็ทองแท้นะคะว้าวเป็นไพ่ที่ดีมากๆเนาะ Page of Wands นะคะสำหรับไพ่ใบนี้เองแล้วนะ ใครก็ตามนะคะที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองอยู่ในช่วงนี้ในเดือนตุลาคมนี้นะคะคนรักของคุณคนนี้เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในระดับหนึ่งถ้าเขายังเรียนอยู่เขาก็มีความรับผิดชอบในการเรียนของเขาถ้าเขาทำงานเขาก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขาดีมากๆนะคะแถมเขาเป็นคนที่เรียนเก่งด้วยบางทีเขาอาจจะทำงานตั้งแต่เด็กหรืออาจจะมีการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนบางทีอาจจะทำงานแล้วก็เลี้ยงดูคนที่บ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนะก็ถือว่าเป็นคนที่แบบ ถึงจะอายุน้อยกว่าเขามีความรับผิดชอบเกินตัวเกินวัยของเขานั่นแหละนะคะโอเคนี่ก็ไพ่รวมๆนะคะของชาวราศีกุมภ์นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ